ไม่มีสิ่งใดพรากเราจากความรักของพระเจ้าได้ พระเจ้าที่รัก ความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และมั่นคง ไม่มีสิ่งใดจะขวางกั้นความรักของพระเจ้าที่มีต่อลูกได้ แม้แต่ความตายหรือชีวิต บรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันหรือภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง ซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆ ลูกจะบอกตัวเองทุกวันว่าพระเจ้ารักลูก ลูกเป็นที่รักของพระองค์ ไม่ว่าลูกจะพบเจอกับสิ่งเลวร้าย หรือโพยภัยที่ย่างกรายเข้ามา ความรักของพระองค์ที่มีต่อลูกก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นลูกจะไม่กลัว ลูกจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด ลูกจะไม่ให้คำโกหกของมารมีอำนาจเหนือความคิดและจิตใจของลูก ลูกเชื่อว่าเมื่อลูกเป็นที่รักของพระองค์ ลูกจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เพราะลูกอยู่ในความรักอันมั่นคงของพระองค์ และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน